ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงๆ นะครับ นี่อาจารย์พันศักดิ์มาเล่นด้วยครับ มาฟังอาจารย์พันศักดิ์ครับ ลองพิณไฟฟ้าครับ ลองพิณไฟฟ้า พิณไฟฟ้าไม้ประดู่ ไฟฟ้าไม้ประดู่ครับ อาจจะเสียงดีหรือเปล่า ลายลำเพลิน ลายลำเพลินโบราณครับ สไตล์อาจารย์พันศักดิ์ครับ เป็นลายลำเพลินของอาจารย์พันศักดิ์ครับ เป็นลำเพลินโบราณครับ เป็นลำเพลินโบราณ ไม่ค่อยได้ยินนะครับ ลายนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่ เป็นลายลำเพลินโบราณ ลองครับ ลองพิณไฟฟ้าไม้ประดู่ เสียงดีเปล่าครับ วันนี้ไม่ได้ไปไหนกัน วานฝนตก นี่แกมาเล่นด้วย อยู่บ้านแกมาเล่นด้วย ลองพิณไฟฟ้าครับ ลายลำเพลินครับ การงานก็ติดต่อได้ครับ ติดต่ออาจารย์พันศักดิ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นบ้านใหม่ บ้านเก่า เสาลงหลุมครับ ติดต่ออาจารย์พันศักดิ์ พิกัดก็อยู่ที่ครับ อยู่ที่บ้านเหล่าสุแก้วครับ ตำบลไคนุ อำเภอห้วยผึ้ง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ศิลปิน ศิลปินลูกทุ่งครับ ศิลปินลูกทุ่งโบราณ ลำเพลินครับ ลำเพลิน สไตล์อาจารย์ประพันธ์ศักดิ์ ลายลำเพลินครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่การรับชมครับ ขอบคุณที่ติดตามผลงานของอาจารย์พันศักดิ์นะครับ ขอบคุณนะครับ ครับ ขอบคุณครับ